ขึ้นอะไรขึ้นอะไรกันนะ
แต่ หนูชอบนะหนูอยากลองเข้าตู้ดูสักครั้งอะมันเท่มากเลยอะ
มันมีชื่อบุ๊งบิงขึ้นด้วย
มันเท่ ไม่เท่นะ
ใช่มันมีชื่อด้วย
อ่ะ
มันไม่น่าเท่นะ
อะมันเท่อะ
มันปิ้งเนี่ย
ผมว่า
พี่ชายเคยขึ้นเคยเข้าตู้หรือยัง
เคยครับมันไม่น่าเท่นะ
อุ้ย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 เท่
มันเป็นไงอะข้างใน
อะ
ไม่น่า
มันมีแอร์เย็นไหมอะมันเหมือน
มันรู้สึกยังไง
ไม่เย็นครับ
มีแอร์เลยอะ
บ้างอะ
เข้าไปก็โดนต่อครับเข้าไปก็โดนต่อ
จริง
จริงเห
มันไม่เท่
เหรอข้าง
รอ
เลยครับ
ในมันมีแอร์ด้วยใช่ไหมหนูเคยเห็น
ไม่มีนะข้างในอะร้อนอบอ้าวเลยอะ
แต่พ่อหนูเข้าไปนอนข้างใน
พ่อหนูเข้าอย่างบ่อยเลยอะ
พ่อหนูมีห้องน้ำด้วยอะ
พ่อหนูเข้าไปบ่อยมาก
ใช่เหรอ
อืม
ข้างในมันร้อนครับไม่มีแอร์อะ
แต่พี่ชายรู้จักพ่อหนูหรือเปล่า
ชื่ออะไรครับพ่อพ่อหนูอะ
พ่อหนูใจดีแล้วก็หล่อที่สุดในเมืองนี้อะ
ชื่อบ๊อบ
อือหือ บ๊อบไหนครับบ๊อบอันนี้เหรอบ๊อบดีจี
บ๊อบนามสกุลจันทร์อังคารแต่ว่าตอนนี้เขาน่าจะอยู่สีขาว
ใช่ใช่
รู้จักครับรู้จัก
ฮะ
ก็อยู่ก็สู้ด้วยกันอยู่นี่
เป็นญาติกันเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เราเป็นญาติกัน
พี่ชายเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ไข่แดง
ไม่โอ้โหเรียกกูไข่แดงแล้วล่าสุด ขับรถเล่นมาครับ
แล้วพี่ชายจะกระทืบใครต่อ
ไม่มีแล้วมีแต่จะโดนกระทืบเนี่ยนะครับ
ไม่เหรอ ใครจะกระทืบ
ไม่มีแล้วครับพูดกันละ
ใครจะมากระทืบคอยเตะ
อย่าต่อยกันเลยนะโคอิเตะ
ใช่
ไม่มีเรื่องกับใครครับไม่ได้มีเรื่องกับใครครับ
ถ้ามีเรื่องกันมันจะเจ็บท้องนะเพราะว่าเขาชอบสวกไส้กันอะ
ถ้ามีเรื่องอะบอกพวกหนูได้นะพี่ชาย
ทำ
สวัสดีครับ
คนเต็มเลย
สวัสดีครับ
จะมาปล้นเราหรือเปล่า
ว่าไงครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ปล้นครับ
ทำอะไรกันอะ
ครับ มาหาสาวสวยอังเปาอาหมวย
คนไหนต้องถามก่อนว่าสาวสวยคนไหน
พวกกูไม่แกงจะไปแกงตาพวกตัวเรือจะไปแกงเถอะ
มาหามามี
อ๋อไม่มาหาเจเจเหรอ
หาทั้งคู่อะแบบอาหมวยอะไรเงี้ย
น่ารักหรือเปล่า ท้าเป่าอะไร
1101
ตามไปกินหนม
โอ้โหน่ารักที่สุด
ฮาเบบี้หรอ
บอส
ไปแล้ว
ครับ
บอสคะ
มีทำอะไรมามี
ว่าไงครับ
แอร์เย็นไหมนี่
ตรงนี้ไม่ได้อ่ะ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะบอส
มีแอร์เย็นไหมนี่
ครับผม
ตุกอ่ะ
อ่างเปาตัวตัวไกด์